สวัสดีค่ะ วันนี้เติ้ลกับพี่นุพาทุกคนมาทานอาหารที่ร้านกิ่งแก้วซีฟู้ดค่ะ ร้านนี้อยู่ที่ถนนกิ่งแก้วสมุทรปราการนะคะ เติ้ลได้แนบแผนที่ร้านไว้ในลิงก์ให้แล้วนะคะ ทางร้านเขาจะจัดโปรราคา 299 บาท เลือกได้ 4 เมนูนะคะ หรือเราจะสั่งอะไรที่เราอยากจะกินก็ได้ ราคาก็ตามที่แสดงในเมนูเลยค่ะ ใครอยากดูว่าอาหารหน้าตาเป็นยังไง ลองกดลิงก์ Facebook Page ของร้านนะคะ ที่เติ้ลแปะไว้ให้ได้เลยค่ะ พี่นุเขาตั้งใจเลือกอาหารเหมือนทำข้อสอบเลยนะคะ แล้วก็แม่ครัวส้มตำก็ยังไม่มาอีกอะค่ะ เราก็เลยอดกินเกาเหลาแซลมอนกุ้งสดหอยนางรม อันที่เราตั้งใจมากินราคา 250 บาทไปเลยนะคะ ใครที่อยากทานปิ้งย่างที่บ้านนะคะ มาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังค่ะ เขามีอาหารทะเลให้เลือกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
เนี่ยอันนี้กุ้งอะไรอ่ะ ชอบกินอันเนี้ย
เนี่ยกุ้งทะเลนี่แหละ
ออกง่ายดี อุ้ย <laughs> อ๋อน้ำแข็ง แล้วมีปู มีแซลมอนซาซิมิด้วย
ตรงนี้เขามีกุ้งก้ามกรามเป็นๆขายด้วยนะคะ แล้วเขาก็มีอาหารแช่แข็งขายด้วยค่ะ
เนี่ยอาหารเต็มโต๊ะเลยไล่ให้ดู มีเมี่ยงปลากระพง มีต้มยำปลากระพง ปูไข่นึ่ง กุ้งลายเสือนึ่ง แซลมอนสด แล้วก็ไข่ปลาหมึกย่าง
สั่งแค่4อันพอเพราะ
คอเลสเตอรอลเยอะ
<laughs> เราก็ต้องระวังไว้ก่อนนะคะ เริ่มเลยไหม
โอเค
ลุยเลยค่ะ
ของดิบกินก่อน
ดีมาก อันนี้ของโปรด สดไหม
หวานดิใช้ได้
หวานเนาะ เดี๋ยวกินบ้าง
ลองเนี่ย เติมคอเลสเตอรอล
<laughs> แต่ตัวเองไม่สูงอยู่แล้วนะ
อืม อืม
เอ้ย อร่อย <laughs> เฮ้ย
อร่อย
อร่อยสองอย่างละ เอาอะไรอีก
เนื้อปลาเนื้อปลา
ชิมนิดชิมหน่อยใช่ไหม
อืม ปลาสดดีครับ
สดเนาะ
เป็นไง
หวานนะ สดเลยอ่ะ
ใช้ได้เนาะ
ชิมอันนี้
อันนี้ยังไม่ได้ลองเลย
นี้สั่งแบบปลากระพงล้วน ของโปรดชอบกินปลากระพง โอ้โหให้หลายอันเลย <laughs> เดี๋ยวต้นแย่งหมด แค่นี้พอ แซ่บ อร่อยตัวเองต้องชิม
โอเค
นี่ไข่ปู อ่ะลุยค่ะ อร่อยเนาะ
จิ้มซีฟู้ดที่นี่แซ่บมากเลยอร่อยมากขนาดเอามาจิ้มกับแซลมอนดิบ ยังอร่อยเลย
อันนี้ใช่ไหมคะ เป็นก็ว่าเหมือนกัน อร่อยไหม
กรอบเด้งสดมากหวาน
ก็ถึงชอบกินไง เปลือกไม่แข็งไม่บาดมือด้วย <laughs> อิ่มไหมคะพี่นุ๊ก
อิ่มมากอร่อยมากเลยมื้อนี้
<laughs> หมดไหมคะ
เรียบอีกเช่นเคย
<laughs> ภาพไม่ได้ดูอีกแล้วแต่นี่คือหลักฐาน ไม่เคยห่ออะไรกลับบ้านเลย <laughs> คราวหน้ามาอีกเนาะ
นี่เรามาครั้งที่3แล้ว
ร้านนี้ ใช่ อร่อยทุกรอบราคาถูกมากและสดมาก
เดี๋ยวมาดูราคากัน
ใช่
กินไปทั้งหมดวันนี้ไม่ถึง 1,000 บาทเลยนะคะ ราคา 962 บาทค่ะ